สวัสดีครับช่างบินรถมือสองนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีรถมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ เป็นรถกระบะหัวเดี่ยวเนาะซึ่งพี่วิทย์นี่นะครับเป็น FC นะ วิทย์มิวสิกนะครับก็ขอรถกระบะหัวเดี่ยวเม้นมานะครับ เมื่อวานนี้ผมก็จัดให้เนาะสำหรับเพื่อนๆอยากจะดูคันไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ หรือ FC นะครับเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับเพราะว่าผมเห็นชื่อบ่อยๆเนี่ยมีประมาณ10ชื่อแล้วเห็นมาคอมเมนต์กันก็ผมก็ชื่นใจนะครับ ที่มาแวะมาทักทายกันได้เนาะ ที่ว่าแวะมาทักทายกันนะผมก็เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับ อย่าลืมนะครับ ก็กดถูกใจแค่คลิปวิดีโอให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหารถสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเนาะ ก็วันนี้รถราคาอยู่ประมาณกลางๆนะครับ ไปเพื่อไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูรถ Nissan Big-M นะครับตัวนี้เป็นจอเหลี่ยมนะครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่าเนาะ ก็เปิดมาเริ่มแรกนะครับ ผมจะให้ดูพรบก่อนนะครับคันนี้เป็นพศ 2565 นะครับรถคันนี้เป็นปี 2534 นะครับ แล้วก็ วันจดทะเบียนนะ2534 นะครับคันนี้ ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูช่วงเช้าเลยนะครับ ที่ถ่ายตอนนี้เป็นช่วงเช้าเลยนะครับรถคันนี้เป็นรถเพชรบูรณ์นะครับ จะถ่ายภายนอกก่อนเนาะก็ เป็นรถหัวเดี่ยวนะครับคันนี้ เป็น Nissan Big-M จอเหลี่ยมนะครับคันนี้ พวงมาลัยธรรมดานะครับ แอร์นี้ต้องไปดูใหม่นะเพราะว่าตอนนี้มันไม่เย็นนะครับนี่ครับภายนอกสตาร์ทแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ไฟติดทุกจุดนะครับ นี่นะครับนิ่งๆเลยครับสตาร์ทเดินเบาได้ไม่มีปัญหานะครับ ป้ายเพชรบูรณ์นะครับโอเคผมจะพามาดู เครื่องนะนี่ครับประมาณนี้เนาะ ตามอายุการใช้งานนะครับอย่าลืมครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ให้เพื่อนได้ดูกันอีกเรื่อยๆนะครับขอกำลังใจในการกดถูกใจนะ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาดูเรื่อยๆนะอยากจะได้มุมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ เดี๋ยวดูภายในสักหน่อยครับ นี่ครับรถที่เขาใช้งานอยู่นะใช้ชีวิตประจำวันอยู่ครับคันนี้รถอยู่เพชรบูรณ์ฮะกระบะก็พอได้นะ มียางให้หนึ่งเส้นนะครับ ที่ออกถอดออกมาจาก นี่นะถอดออกมาจากข้างล่างนี้นะเป็นยางอะไหล่นะครับ ก็ภายข้างล่างก็ ใช้ได้นะครับ ตามคัสซีต่างๆ ไม่ผุนะครับนี่นะครับ ตามนี้เลยสามารถโอนได้นะครับ รถทุกคันที่ผมขายในนี้สามารถโอนได้นะ นี่นะครับ พามาดูคัสซีข้างๆครับข้างล่างนะ ก้มหน่อยนะครับ นี่นะ เพื่อนอยากจะดูมุมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ หรือว่าอยากจะให้ผมหารถคันไหนมาก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ผมจะพยายามหามาให้ดูเรื่อยๆนะที่ถ่ายช่วงเช้านี่หมอกกำลังลงกันเลยทีเดียวนะครับ จะมีน้ำค้างด้วยนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไล่ถ่ายดูเรื่อยๆนะครับ ดู แต่ละเอียดละเอียดหน่อยนะครับวันนี้นี่นะ กล้องเครื่องต่างๆครับให้ดูกันจัดเลยครับ ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะดูน้ำหน่อยครับดูน้ำ นะครับ น้ำ ปกตินะครับน้ำวนปกตินะ ครับ น้ำวนปกติเลย ไม่นะแต่ว่า น้ำวนปกติเลย ตามอายุการใช้งานนะครับรถคันนี้ใช้งานอยู่ครับ แดงนะครับ คานต่างๆนะครับนี่นะครับก็มี ตามการใช้งานนะครับเพราะว่ารถอายุเยอะแล้วนะครับ2534เนี่ยนะครับเป็น Nissan Big-M จอเหลี่ยมหัวเดี่ยวนะครับตามที่เพื่อนๆเขาคอมเมนต์มานะ นี่ครับป้ายกต5594เพชรบูรณ์นะครับป้ายอยู่เพชรบูรณ์นะ สตาร์ทปกตินะไม่มีปัญหาอะไรเลยสตาร์ทเดินเบาได้ปกติครับ เครื่องไม่วูบไม่สะดุดนะครับไม่ดับนะครับ ผมใช้งานนะครับฝากระโปรงก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอยากจะดูมุมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ ครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ใต้คลิปวิดีโอให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการหาคลิปมาแบบนี้มาอีกนะครับภายในก็จะประมาณนี้ครับ เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับคันนี้ แอร์ไม่เย็นนะ ราคาเปิดอยู่ที่ 60,000 ถ้วนนะครับคันนี้อันนี้บอกไปเลยนะเผื่อ เพื่อนๆเขาจะบอกว่าผมไม่ลงราคาปกติผม ก็ลงราคาทุกคลิปนะครับแต่บางทีอาจจะไม่ได้เขียนไว้หน้าปกแค่นั้นเองแต่อยู่ในคลิปนะมีครบอยู่แล้วครับรายละเอียดนะ ราคาอยู่ที่ 60,000 บาทนะครับคันนี้ เนี่ยครับสตาร์ทนิ่งๆเลย ลองปิดลองเปิดใหม่นะนี่ครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับระบบไฟต่างๆครับไฟเลี้ยว ติดทุกจุดครับเพราะว่ารถใช้งานเพิ่งไปต่อพรบมาครับไปต่อภาษีมาด้วยนะคันนี้ เป็น2565นะครับ2556นะครับ ล้อก็จะประมาณนี้นะครับคันนี้นะครับตามคัสซีต่างๆนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะ นี่นะครับ สวยๆนะครับคันนี้ แต่ผมจะถ่ายไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเพื่อนๆเขาอยากจะดูแบบละเอียดละเอียดหน่อยเพราะว่าบางทีถ่ายไวเกินไปก็จะโดนบ่นอีกเนาะ แต่สามารถคอมเมนต์มาได้นะเพราะว่าเวลาคอมเมนต์มาผมก็มีความสุขทุกครั้งนะครับที่เพื่อนๆคนเดิมๆเนี้ยผมเห็นบ่อยๆผมก็ชื่นใจแล้วว่า FC เข้ามาเม้นต์นะครับอยากจะให้มาเม้นต์กันเพราะว่าเป็นเหมือนพี่เป็นน้องกันนะครับสามารถทักทายกันได้นะ นี่นะครับ ปรึกษากันได้นะครับสามารถคอมเมนต์ปรึกษากันได้นะ ผมไม่ทำไม่ถูกไม่ควรก็ ตักเตือนบอกกันได้ครับว่า ช้าๆหน่อยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ในถ่ายช่วงเช้านะครับ อันนี้นะ จะถ่ายเรื่อยๆเรื่อยๆให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ ดูเรื่อยๆนะถ่ายเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวผมต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไง อยากจะได้รถรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้ครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ